สาย
Test test ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ก็ไป
ดูว่าตัวน้ำหนัก ใช่ไหม โอ้โห โอ้โหเตะ สรุปอยู่
สบาย
เทส Ravin นะครับ ยกเลยไหมเต้ย
เอาเลย ลอยลำไปเลย ประมาณ15 เมตร
โอ้
สบาย
สบายครับ ผลการเทส เอ้ย โอเคได้แต่รู้ปีพังมาแล้ว
<laughs> ยังยิงได้อีกวะนั้น
ได้
สบาย
ลองดูไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวพื้นที่ปีไปติดเราได้
ไม่เอา
ฮะ
เดี๋ยวของลูกค้าพัง
มาพังไหม ให้ช่างเต้ยลองนี้เอา
ไม่เอาไม่เอา ให้รู้ว่าใช้ได้ก็ดีใจแล้ว
<laughs> ปีพังเลยนะ ไม่เพื่อเดี๋ยวปีไปติดเอา สบาย